เชื่อไหมว่าการเลือกแว่นมีผลกับบุคลิกของคุณนะ
ไม่อะคนอย่างผมแว่นทรงไหนก็หล่อเหมือนเดิม
พอดีหนูไม่ใส่แว่นนะคะเลยไม่รู้
ใช่ ถ้าใส่แว่นที่กระจกสะท้อนแสงง่ายศัตรูจะรู้ว่าเราซ่อนตัวอยู่
สปุตนิก
บุคลิกโว้ยโอ้ยมุกเก่ามากเฮ้ยแต่ละคนถามไปก็คงไม่ได้อะไรเรามาลองกันเลยดีไหม
ไม่เปลี่ยนหรอกบุคลิกมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
แต่เสียงเปลี่ยนแล้วนะบก
ใส่แล้วรู้สึกเหมือนอยากตะโกนเรียกใครบางคนเลยโดราเอหิน
เฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
นั่นสิไม่เห็นจะเปลี่ยนไปเลย
โอ้โหเปลี่ยนสุดๆไปเลยเว้ยเฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วยังไม่เชื่อใช่ไหมแล้วแบบนี้ล่ะ
รู้สึกว่าฉลาดขึ้นเลยแฮะ
แบบนี้ล่ะ
อุ๊ยมะพร้าวน้ำหอมมาได้ไง
แบบนี้อ่ะ
วู้อย่างนี้ก็ไม่แย่นะเนี่ย
แบบนี้อ่ะ
แว่นฮิปฮอปโยโย่
เชื่อหรือยังอ่ะแว่นมีผลกับบุคลิกจริงๆนะ
ไม่เชื่อ
ก็ต้องเชื่อ
สุดท้ายลองรุ่นนี้ดูนี่คือแว่นรุ่นพิเศษที่ออกแบบมาตามบุคลิกของพวกคุณ
ชึบเจ้า
เฮ้ย
เย้สนุกจัง
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ส่งต้นฉบับมาหรือยัง
ทำไมมันเป็นงี้อ่ะขออภัยครับผมน่าจะหยิบสลับกันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> เพราะแว่นตาไม่ใช่แค่เรื่องสายตาและนี่ก็คือแว่นคอลเลกชันพิเศษขายหัวเราะ 50 ปี X หอแว่นที่ออกแบบจากบุคลิกของ 4 ตัวละครออกมาเป็น 4 รุ่นให้ทุกคนได้เลือกสรรมาพร้อมกับกล่องและกระเป๋าแว่นที่ออกแบบพิเศษสำหรับคอลเลกชันนี้โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นรุ่นปังปอน
ปังปอนสนุกจังเลย
รุ่นบกวิกติด
หล่อไหมครับ
รุ่นคุณมิ้ว และรุ่นนินจาเงาดำ
อาชู
ไปหาลองกันได้ที่ร้านหอแว่นใกล้บ้านคุณเลย ฮะอะไรนะอ๋อได้ครับอีกนิดนึงนะลูกค้าให้พูดถึงแว่น clip-on ด้วย
แล้วมันใส่ยังไงเนี่ย
ก็แปะที่แว่นง่ายๆเลย
จัดไป
เยี่ยมไปเลย